สวัสดีค่ะ วันนี้ฝน Eat All Trip นะคะ อยู่กันที่หมู่บ้านอรุโณทัยอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินบะหมี่ยูนนานนะคะ เจ้าอร่อยเจ้าดังที่หมู่บ้านอรุโณทัย ใครมาหมู่บ้านนี้ต้องห้ามพลาดร้านนี้ค่ะ ไปค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
นี่เลยก็คือ รถจอดเยอะๆก็คือร้านนี้ ร้านภิรมย์บะหมี่เกี๊ยวยูนานค่ะ ก็คืออีกนิดนึงจะเข้าไปในร้าน
เมนูอาหารนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวซ่าบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำบะหมี่เกี๊ยวแห้งข้าวซอยไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู นี่ก็จะมีแบบ ให้เรามาติ๊กเองแบบนี้เนาะ นี่สั่งเกี๊ยวซ่าไปแล้วหนึ่ง
พี่เอาอะไร
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ สองไปเลยเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เกี๊ยวซ่าหนึ่งบะหมี่เกี๊ยวน้ำบะหมี่เกี๊ยวแห้งอย่างละหนึ่ง ร้านภิรมย์บะหมี่เกี๊ยวยูนนาน เกี๊ยวซ่าบะหมี่เกี๊ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยไก่ เบอร์ 053045570 นะคะ หรือว่า 0808497963 นะคะ นี่ คนเยอะๆแบบนี้ ก็คือ เจ้าดั้งเดิมนะคะ เจ้าดังของหมู่บ้านอรุโณทัย เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่โต๊ะกันนะคะ เส้นหมี่แผ่นเกี๊ยวทำเองวันต่อวันสะอาดถูกหลักอนามัย นี่มีเครื่องทำแบบนี้เลย ก็คือ เกี๊ยวซ่าของที่นี่นะคะ อร่อย แผนกทอดก็ทอดไปเนาะ แผนกทำก๋วยเตี๋ยวก็ทำไป ก็จะมีข้าวซอย คนดังๆหลายคนนะคะ ก็มาเคยมากินร้านนี้เนาะ นี่คือจะมี เย่มาแล้ว ค่ะ บะหมี่เกี๊ยวน้ำ บะหมี่เกี๊ยวแห้ง โอเคค่ะ ก็ยังขาดเกี๊ยวเนาะ ค่ะ เกี๊ยวมาแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่เกี๊ยวซ่าของยูนานก็จะมีน้ำจิ้มประมาณนี้ มีงา มีแบบเหมือน เราไม่แน่ใจ หัวไชเท้าซอยมั้ง มันน่ากินมาก
ครบแล้ววันนี้เรากิน บะหมี่เกี๊ยวแห้งนะคะเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบผักกิมจิที่เขาดองเอง มาเป็นเครื่องเคียงแบบนี้ อันนี้ชามนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำนี่ เป็นบะหมี่แผ่นเกี๊ยวอะไรเขาทำเองหมดเลยเนาะ อันนี้น้ำจิ้มของเกี๊ยวซ่า น้ำซุปของแห้ง โอเค เดี๋ยวลองกินกันค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเกี๊ยวซ่าก่อน ว่าด้านในมันเป็นไส้ยังไง ทอดมาร้อนๆ น่ากินมากอะ ด้านในมันจะมีแบบเป็นหมูแล้วก็เป็นผักแบบนี้ค่ะ น่ากินมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราไปกินก่อนละกันนะ
ตัวแทนมิชลินนั่นเลยฝรั่งกลุ่มนี้ ตัวแทน
ทำไมอ่ะ เหมือนเหรอ
มิชลิน
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ทำเหมือนยางรถยนต์นะ
<laughs> มั่วซั่ว นี่อันนี้เราจะลองกินเกี๊ยว
พวกนี้
เอากล้องผิดกล้องอยู่ฝั่งนี้
พวกนี้เขาไม่เคยเปิดเผยชื่อเลยเขาก็ตุ้มกึ่ง
อร่อยมาก เส้นบะหมี่อ่ะมันจะต่างจากที่เราอันนี้ทั่วไปพอเป็นเส้นบะหมี่ทำเองแบบเนี้ยเส้นมันจะเป็น ไม่รู้บอกไม่ถูกรู้แต่ว่าดี ถ้าเป็นแห้งก็จะมีเหมือนแบบ เหมือนซีอิ๊วอะไรมาให้นะ นี่ยังไม่ได้ปรุงเพิ่ม ชิมแบบสดๆไปก่อนไม่ใช่เด็ชิมแบบไม่ปรุง เนื้อหมูก็นุ่มนะคะ ไม่มีอร่อย <laughs> มีมือ <laughs> ไม่ปรุงก็อร่อยนะเราว่ามันก็อร่อยดี เดี๋ยวกินไปสักครึ่งชามแล้วค่อยปรุง นี่กินแก้มกับ
กิมจิ
เป็นเหมือนผักกาดดองเป็นกิมจิอ่ะ เป็นผักกาดดองนะ เปรี้ยวๆแล้วก็มีความเป็นกิมจิ โอเค อยากสั่งกิมจิอีกเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เกี๊ยวอ่ะ
กินให้หมดก่อน
มันเป็นขิงซอยค่ะ ที่เป็นแบบอย่างเนี้ยมันคือ น้ำจิ้มเขาแปลกมากนะ อร่อย จะเป็นขิงอ่อน ซอยใส่ต้นหอม มีความ เผ็ดนิดๆ มันไม่ได้ข้นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ แต่ก็มีความแบบมีงา มีอะไรเงี้ย ห้ามพลาด เกี๊ยวซ่าคือห้ามพลาดมากๆ ต้องกิน ก็เนื้อคือเกี๊ยวแบบที่เป็นตัวๆ อืม
อ๋อ จู่ๆร้านนี้ได้ป้ายมิชลินนะโอ้โห
อ๋อ ก็คือคนนี้เลยล่ะ
I
เอาเกี๊ยวซ่าอีกจานหนึ่งค่ะ อ้าว นึกว่าถึงคิวแล้ว เดินเลยไปแล้ว มีมือใหม่แล้ว
จริงๆสองตัวเอง
<laughs>
Well, obviously, heavy traveling today, work itinerary, so stop by here for lunch or dinner.
ช่วยกันอีก ก็คือสั่งเกี๊ยวซ่ามากินคนเดียว อีกหนึ่งจานนะจ๊ะ คือนานๆได้มาทีน่าอันนี้น่าจะไม่ได้กินแบบเป็นปีแล้วมั้งหลายเป็น2 ปีอ่ะ ดูน้ำจิ้มชัดๆน้ำจิ้มมันจะมีแบบ นี่ค่ะ มีขิง อ่อนๆซอยมีแบบ มันเหมือนจะน้ำส้มปรุงรสมีสีส้มๆอธิบายไม่ถูกหรอกรู้แต่ว่าอร่อยมาก กินต่อ
น่าจะ1,600แล้วมั้ง อืม เออ1,600ละ
แต่วันเมื่อวันก่อนเท่าไหร่
อืมยังก่อนมาได้ยังไม่ถึง1,500เท่าไหร่
มีความเผ็ดเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็คือ1ตัวเอ้ย1จาน มี8ตัว ก็คือเหมา อิ่มแล้ว ก็คือกินไปเยอะมาก เดี๋ยวเก็บตังค์ด้วยนะคะ
สองถ้วยสองจาน200ค่ะ
อันนี้ด้วยนะคะ ชามละ50หมดเลย
55
55
55 45เป็นชุดละ100ค่ะ
โอเค ที่นี่เปิดปิดวันไหนบ้างอะคะ
ไม่มีเปรียบค่ะนอกจากว่ามีธุระค่ะ
เปิดทุกวัน <laughs> เปิดกี่โมงคะ
9 โมง 5 โมงเย็น
9 โมงถึง 5 โมง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปสแกนจ่ายนะคะ
ถ้าไม่มีธุระก็เปิดทุกวัน
ได้เลย โอเคค่ะ ก็คือเปิดทุกวันนะ ได้ยินแล้วเนาะ นอกจากแกจะไปธุระ แล้วก็เปิดตั้งแต่ช่วง9โมงถึง5โมงเย็นนะคะ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ บ้านอรุโณทัยนะคะ น่าจะอำเภอเชียงดาวไหมนะ ไม่แน่ใจ จังหวัดเชียงใหม่ ก็แวะมากินกันได้นะคะ สำหรับร้านภิรมย์บะหมี่เกี๊ยวยูนนาน อร่อยมาก confirm คือ confirm จากจานเปล่าทั้งหมดตรงนี้นะคะ ที่กินกันขนาดนี้นะ โอเค ยังไงวันนี้เดี๋ยวฝนขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าฝนจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฝนด้วยนะคะ ฝนไงผู้หญิงที่ตัวลายๆอ่ะ บ๊ายบาย เผ็ดมาก
สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่อร่อยมากๆ ถูกใจมากๆเลยค่ะ กินไปเยอะมากๆด้วยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย โดยเฉพาะเกี๊ยวซ่านะคะ ใครมาร้านนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เจ้าของร้านก็น่ารักใจดีมากๆเลยด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย